เนี่ยนะว่าว่าแต่มัน
ค่ะ
ตัดออก
<laughs>
อ๋อคลิปก็บ่แม่นตัดบ่ได้
อันนั้นน่ะ
ลบออกก็ได้
หมูอันนี้เลี้ยงได้แต่กษัตริย์แม่นบ่
จ้ะ
อืม
วันนี้ตื่นขึ้นมา
กระสั้นตัวตัวสูงนั่นแล้วเนาะแต่เนาะกระสั้น
เออเท่าเท่าไปก็ฝันแหมไปหาปู่หาย่ามาแล้วก็เลยฝันว่า
ค่ะ แม่คิดว่าตัวใดบ่เนี่ยเอาในใจแม่ไหม ให้หนูถามแม่อันในความฝันตัวเองที่เจ้าของฝัน
แต่ว่าเก้านี่ก็คือเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
เก้านี่เป็นหลักเป็นหยังคือว่าเก้าเป็นหลักคะ
อืม ผู้ผู้คนอันสั้นสูงเด้
เพราะว่ากษัตริย์นี่คือเพิ่นกสั้นสูงอยู่แล้วเนาะ
กษัตริย์
อืม
อันนี้ความฝันเด้อท่านผู้ชม
ก็ราชการที่เก้าเนาะ
ค่ะ
ราชการที่เก้าก็เอาลักเก้าเป็นลักด้วยกัน
เป็น ที่แน่ๆคือเลขเก้าแม่แม่ว่ามีแม่นบ่
นี่
เลขเก้าแล้วก็เลขใดค่ะ
จักสิเอาหยังใส่ยายตีบ่ออก
อ๋อแต่ว่าเลขเก้ามาแม่นบ่ หมูได้บัดนี้หมูได้บัดนี้ แม่
คันว่าหมูสี่
เบิ่งอยู่ในอันนี้ดูเบิ่งในตำราดู
หมูสี่ขา สี่ขาหมูก็บ่ยืนจักตัวเด้
ตำราเจ้ามาเบิ่งแม่
อือหือ
ในใน
หมูสินอนเบิดทุกตัว
หมูนอนเบิด
หมูนอน
นอนนอนแฮงแฮงนอนบ่หลับ
หมูนอน
ก็เว้ากันอุดอิด
เอา
นั่น
อุดอิดอยู่
หมูคุยกันติ
หมูน่ะ เออหมูคุยกันเว้ากันอุดอิดอุดอิดไหนบ่บ่บ่ลุกยืนจักตัวหมูในคอกหลาย
โอ้ ค่ะค่ะแม่
อืมหมูนอนเว้ากัน
มีแต่นอนเว้ากัน
อืม
โอ้
อืม
หมูนอนคุยกัน
พ่อใหญ่ตำราหมูเบิ่งดู
ก็คิดว่า
หมูอันอัน
ก็คิดว่าสิมีโชคมีลาภอยู่ตัว
หมูนอนนั่นได้เอือดแล้วหมูหมูแล้วทุกวัน
หมูหมู
โอ้ยฟังเอาเด้อท่านผู้ชม หมูเพิ่นเพิ่นบ่นั่งเพิ่นบ่หยังเพิ่นนอนคุยกันสบายอยู่นะคะ
อุดอิดอุดอิดอยู่แม่เนาะเว้ากันแต่แฮ่งใส่แว่นตาเบิดซุตัว
อืม โอ
บ่แม่นอัน
้แปลกเนาะ
บ่แม่นอันเลขงวดนี้สิเข้าแบบสบายสบายบ่ฮะ
ย่างหมูหมู
อืมใส่แว่นตา
ตัวใดเนาะแบบหมูหมูนี่ตัวใดเนาะบาดนี้สิตีตัวใดล่ะ
ย่างหมูหมูรถบ่
สิ
แม่ เอาแม่มักตัวใด
สิแบบสิแบบหมูๆนี่ล่ะเนาะ
แล้วมักเก่ายังวะ
เอาแม่มักตัวใด แต่ว่าแม่บอกว่ามักเก่าหาคู่ก็ดู มักตัวใด
แม่ไก่ได้ตีดู
<laughs> ก็ตีแล้วได้แล้วนะ
อืมเก้าสี่
เอา
เออกับสาม
แม่อันแม่ตัวใดคะเว้าให้ลูก
เก้าสี่เก้าสาม
อืมนั่นนี่ใส่แว่นตา
ฟังแหน่
แต่แม่คิดกับแม่คิดอันเก้าเป็นหลักแต่ว่าตัว
เนาะ หมูใส่แว่นตาเนาะ
คัน ที่บ่มาหกมาสี่มาห้านี่บ่คู่กันกับเก้า
อืมหกกับเก้าก็
อืมเก้าหก
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
เก้าสามอืม
เออหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะ จับคู่ได้ เก้าหยังแม่
ปูผาแดง
อันก็สี่ข้อ
โอ้อันปูผา
หก
อัน
แดงเนาะ
สาม
สี่แก่เนาะคอกหมู
ค่ะ
สาม
เนาะ
ค่ะ
สามเก้าหก
สามเก้า
เก้าหยังเก้าสี่บ่
สามเก้าหกตัวเดียว
ก็สิบ่เป็นเก้าสี่
แต่ว่าเราได้เด่น
รถ
โอ
กันเก้าหก้
รถสวนศพ
คันเก้า
สี่หกหกเก้า
โอ้ยขาด
เก้าสี่เก้าห้าบ่อืม
ขาดก็บ่ได้ดอกลูก
เก้าหยังก็แม่เก้าสี่
ขาดก็บ่ได้ดอก
เก้าสี่เก้าห้าบ่ติ
แต่ว่าอันอันสี่แจนี่เก้าสี่แม่นบ่แม่เอาเอาตัวนี้ซะก่อนบ่ขึ้นจังใด
จังว่า คอกสี่แก่เนาะ
คอกสี่แก่
ของใหญ่บ่แม่
ก็ใหญ่สมควรอยู่เด้
ซ้ำที่ว่าซ้ำห้องเฮียนอยู่ใหญ่กว่า
อ๋อ
ส่ำส่ำสองห้องเรียนนี่ล่ะแต่ว่า
นี้ ซ้ำสองห้องเฮียนพุ่น
คันสิว่ากว้างเท่านี้เบิดก็ก็สิอยู่ประมาณครึ่งห้องครึ่ง
เอาท่านผู้ชมก็ลองเตียวคุณแม่เรามั่นใจแต่เลขเก้าแต่ว่าสี่กะยังบ่มั่นใจคักมันบ่แม่
ก็บ่มั่นใจคัก
ค่ะ
เพราะว่าบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ย
ให้พิจารณาเอาเนาะ อ๋อค่ะ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
มาหานางฟังเพิ่นฝันมานี่นะบักอันนี้เด้
โอ้ยแต่เกิดมาเนาะ
โอ้เดี๋ยวว่าจะนั่ง
อันงวดอันงวดมาหาปู่ที่แรกอันเมียฝันว่าได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำ
ค่ะ
ก็ไปตีง่ายๆอยู่ว่าอั่นน้ำก็เป็นหนึ่งข้าวก็เป็นเก้า
น้ำไปหนึ่ง โอ้ยก็เข้าเต็มเต็มตัวเนาะ
เอาเต็ม
เก้าหนึ่ง
เออ
เลยงวดนั้น
ห้อย
เออ
งวดว่างน่ะ
ไปซื้อได้ตัวหนึ่งเท่านี้สิบเก้า
ค่ะ ป้าดคือสุดยอดแท้
สุดยอดเลย
โอ้ยบัดนี้ตัวนี้ตีให้ลูกก็คือมีแต่เลขเก้าสันติกับคู่คิงก็แบบ
มีแต่เลขเก้า
จังหวะ
จะสัตว์นะแม่เนาะ
ก็ตี ตีไม่ดูตี
เนาะอยากให้แม่และตี
ทางยายฝันบ่คิวอืม
ผู้ฝันได้ตีมันจังสิสิแม่น
ฝันที่แรกว่างไหนก็คุณแม่
ฝันที่แรกไอ้เลี้ยงหมูนี่บ่
จ้า ค่ะค่ะ
มีมีผู้พาไปเบิ่งคอกหมู
จ้า
แต่ว่าหมู่ก็ไปนำหลายอยู่ผู้พาไปเบิ่งคอกหมูก็เป็นผู้ชาย
จ้า
บัดนี้ก็
อ๋อ
พาไปแล้วหมูก็นอนเว้ากันอุดอิดอุดอิดใส่แว่นตาเบิดสุโต
เก้า หกเก้า
โอ้จ้า
เบิ่งคักๆแล้วหมูก็บ่ลุกบ่ยืน
ค่ะ
น่าเลย
นอนหมดสุโต
นอนบ่สุโตเฮงเว้ากันอุดอิดอุดอิดอยู่น่ะ
โอ้ โอ้คุยกัน
หมูนอน
เออ
อุดอิดอุดอิด
คุยกัน
เออบัดนี้อันคุณยายพะนะก็
เนาะค่ะ
ผู้ใดถาม
เลี้ยงอันหมูซุมนี้เลี้ยงได้แต่กษัตริย์เด้อคนธรรมดาเลี้ยงบ่ได้
ผู้หญิงหรือผู้ชายถามคะ
ผู้ผู้ชาย
ผู้ภาพ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้พาไป
ถาม ผู้พาไปนี่ถาม
เอ่อผู้ชายเป็นผู้ถามเป็นผู้
อ่า
ค่ะ
เว้า
เป็นผู้เว้าเอง
ว่า
ยายก็บ่ได้ถามหยังเพิ่นบอกมาเอง
เพิ่นบอกเองค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ผู้ชายเพิ่นบอกเองว่าหมู
แต่กษัตริย์กับเก่าเนาะเนาะ
อืม
เลี้ยงได้แต่กษัตริย์
จ้ะหมูซุมนี้เลี้ยงได้แต่กษัตริย์
โอ
เป็นค้วามฝันแปลกๆเนาะแม่เนาะหนูก็
จ้า เป็นฝันแปลกเนาะ
ห่วยยายเฒ่าปานนี้บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
บ่เคยฝัน แต่ว่ามาหาปู่หาย่านี่ฝัน
ฝันแบบนี้ถือว่าฝันแปลกเนาะ
เลี้ยงได้แต่
แปลกๆ
อืม
กษัตริย์
อืม
แปลกอยู่เด้เนาะ
แล้วมานี่แล้ว
ก็
หนูว่าเนาะ
เลยฝันแปลก
อืม
เลขมีเก้าเนาะ
อืม
เลขเก้า
เก้าเก้ามาอยู่แล้ว
ผู้ชายเก้าห้า
เอารถเก้าศูนย์ฮอดเก้าเก้ารถ
ฮะ
เก้าห้า
เฮา
เก้าหาบ่
เก้าห้าเก้าหก
แม่นเก้าห้าเก้าหก
ยินบ่แม่ไก่
ผู้ชายมันสิเป็นห้ากับหก
เพราะว่าผู้ชาย
พอดีเพิ่นพาอันเบิ่งแล้วอวยออกมาก็ไปมาฮับมาหายไปไผไปมัน
อืม
ยายก็หูเมีย
โอ
ห่วยมันคือฝันแปลกแท้ก็เลยออกไปนา
้ ความฝันสรุปแล้วเราก็ต้องตีจากว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะบอกแน่นอนเป็นผู้ชายผู้ชายน้ำหาหรือว่าน้ำหกแม่นบ่คะ
จ้ะ ผู้ชายพาไป
คุณซื้อแต่เก้าศูนย์ฮอดเก้าหก
จ้ะ
บัดนี้เบื้องสูงนี่สิเป็นเลขเก้าเนาะแม่เนาะ
เก้าเจ็ด
จ้ะ
บัดนี้หมูบัดนี้คอกหมูบัดนี้ ตีน้ำอยู่บ่นี่
บ่เอาก็ได้
บอกก็ได้
ต้องตีใส่ผู้ชายนั่นล่ะ
เอาผู้ชายก็คือเก้า
เออผู้ใต้รถก็หก
ตีใส่ผู้ชายที่เว้าขึ้นมา
อืม เก้าห้าเก้าหกอืม
อืมเก้าเอาเก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
อืมเพราะว่า
โลด
ค่ะ
อั่นยายบ่ได้ถามเพิ่นเดะเพิ่นเว้าขึ้นมาเอง
เพราะว่าคอกหมูนั่นมันก็เป็นคอกอยู่แล้ว
โอ้
อืม
จ้า
โอ้แสดงว่าหนู
ก็สิงวดนี้สิบ่นั่นอยู่บ่ห
เก้าห้าเก้าหกขัดขสันแม่หมายความว่าจังสัน
เที่ยมาหาปู่ที่แรกหั่นมื้อคืนที่แรกฝันว่าอั่นมีผู้ชายมากอดเอาข้อยน่ะ
ค่ะ
ที่ที่อั่นข้อยโทรมาเว้าให้เจ้าฟังกับแม่ไก่เนาะ
ค่ะ
ว่าผู้ชายมากอดเอามื้อรุ่นมามื้อรุ่นมาหั่นฝันได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำก็เลยตีใส่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้งวดก่อนพุ่นงวดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพุ่นละเนาะแม่เนาะ
อืมเออหันละเราได้หลาย
แม่น
โอ้คุณแม่โชคดีนำไหลมันบ่งวดที่แล้ว
โอ้ยก็ยังว่าได้ตัวหนึ่ง
<laughs>
สองสองได้สองตัว
มันได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยดีใจ ป้า
ผู้ได้หลายแม่นลูกสาวบัดนี้
เป็นเรื่อง
ก็ว่าสิเว้ากับปู่อยู่ก็เลยผู้ลูกอยู่พุ่นก็เลยว่าแม่ การอย่ารบกวนเถอะปู่ก็สิมีหูแก้วตาทิพย์เพิ่นสิไปเบิ่งให้ดอก
อืม
ผู้ใดเป็นผู้เอาเงินทรัพย์ปู่ก้อนนั้น
ค่ะ
อันลูกสาวเว้าแต่ความนั้นเพราะว่าเราขอปู่กับย่า
นี่ก็เขาเพิ่นให้บ่เหมือนเขาได้นะได้เป็นล้าน
บ่
ให้บ่เบิดเดี๋ยวนี้เหลืออยู่
ล้านเอ็ด
ไผ
ห้าแสนห้า
อืม
เดียวหาแสนหา
ให้แล้วหกแสนสามหมื่นกว่า
อืม
เขาบ่จ่าย
เขาบ่จ่าย
หมายความว่าจังไดอันนี้แอดมินสงสัย
ถือเลข
อันถูกเรียกแล้วเขาบ่ให้บ่แม่
เขาบ่ให้เบิ
พูดลูก
เขาบ่ให้
ด
เราอยู่เมียง
เขา
เบิด
นอก
บอกเขาเขาเขา
โอ้อันผู้ว่า
ลูกอยู่เมือง
เลย
ถือ
นอก
ให้ผู้อยู่เมียงไทยซื้อให้จ้า
ผู้ว่าผู้ว่าอยู่เมืองนอกถูกหลายๆหั่นบ่
จ้า
แม่น
โอ้ที่ถือจักแสนจักล้านก็
บ้านนี้ให้ ให้คนหนองคายซื้อให้ที่หมู่เดียวกันมานี่เขาว่าให้
อัน ใต้ดินถือล้านเอ็ด
ค่ะ
บัดนี้สองใบก็ได้แสนสองแปดกับสิบหกเนาะก็หักออกก็เสียระเยียสิบห้ากว่า
แม่ฝากฝากไผซื้อค่ะ
หักค่าภาษี ไอ้คนซื้อว่าอั่นมาก
บ่ต้องอ๋อบ่ต้องเอิ้นชื่อเขา อันอันแบบว่าเอาง่ายๆคือฝากเขาซื้อ
ฝากหมู่ซื้อ
เออ
หมู่
ฝากหมู่
โอนเงินมา
ลูกสาวอยู่เมียงนอก
ซื้อ
ฝากเขาซื้อแต่บ่ได้เงิน
โอนเงินมาให้เราซื้อ ได้ได้แล้ว
ได้อยู่
ครบ
ครึ่งหนึ่งแล้ว
คือบ่ได้ครบ
โอนเงินมาให้หมู่ซื้อให้
แม่น
จ้า
อืมผู้นี้เป็นพี่ผู้นั้นเป็นน้องผู้ลูกยายนี่เอิ้นผู้นี้เป็นพี่สาว
โอ้จ้า
ถือเป็นล้านแต่บ่ได้ครบ
เคยไปเฮ็ดงานอยู่นำกัน
คือล้านเอ็ดตอนนั้น
จ้า
ถือ
ถือ
พี่ฮัก
ล้านเอ็ด
ลอตเตอรี่อีก
คนรู้จัก
พี่ฮัก
สองใบ
กัน
พี่ฮักก็ว่าได้นะ
ลอตเตอรี่แสนกว่า
เป็นคนฮักกัน
ได้เป็นล้านสาม
อืมคนฮักกันเอิ้นเอื้อยนะ
ถือเจ้ามือสี่เจ้าอยู่หนองคาย
บ่
สี่เจ้าสั่น
ค่ะ
สี่เจ้าเงินล้านเอ็ด
ซื้อซื้อเจ้าเงินล้านเอ็ด
จ้ะ
ค่ะ
ตะใต้ดิน
ลอตเตอรี่จักใบบ่แม่
ค่ะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่สามสองใบ
ค่ะ
บาดนี้แกก็เลยโอนไปให้หกแสนสามหมื่นกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหลืออยู่ห้าแสนห้าหมื่นเดี๋ยวฮอดวันที่เท่าใดบุก็เลยโทรมาแม่อันพี่เพิ่นโทรมาบอกแล้วเด้อเพิ่นตอนนั้นปัจจัยปู่ได้แล้วพะนะ
ค่ะ
มื้ออื่นนั่นเพิ่นก็บอกน้องผู้นี้แล้วก็พี่สาวผู้อยู่เฮียน
ค่ะ
ให้เขาไปธนาคารโลดพะนะลูกก็ไปถ่ายจนว่าหกโมงมาซื่อ
บ่ได้ครับว่าส่ง
ป๊
ๆบ่ได้เท่าปาน
เงิน
าดคือเว้าแต่สิตน
นี้ผู้นั้นโทรมาลาบ่มีดอกเงินบัดนี้เออฟังเบิ่งอีกก็เด้อแม่
ค่ะ
อีกสองมื้อก็ไปเบิ่งอีกก็บ่มีก็เท่าปานนี้คันเท่าปานนี้ผู้แม่ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะล่ะรู้จักนามสกุลเพิ่นบ่
ค่ะ อืม ค่ะ
อันแม่อันบ่แม่นนั่นนั่นแหมมันเป็นทรัพย์ของปู่ของย่าหามาให้เฮา
อืม
ค่ะ
บ่ได้ไปขอเอามาแต่นำต้นไม้ต้นโพนอันนี้ปู่ย่าเอามาให้เฮาคักคัก
ค่ะ ค่ะ
คันผู้นั้นเพิ่นพอใจเอาก็ให้เพิ่นไปซะเกิน
อืม
พะนะว่า
อืม
ลูกสาวข่อยเป็นผู้เว้าง่าย
ค่ะ
จ้า
ๆบ่ว่าให้นำบ่ว่าให้ตาม
อืม
มื้อนี้มื้อวันที่สิบ
อืม
อันตะบุญวาสนาผู้สิขึ้นมาให้
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
สินำให้
เลขสิออกว่างหัน มีผู้ไปหายายอยู่บ้าน
ค่ะ
ฟันบ่ค่ะ
บ่
บ่
คนไปหาเรานี่มีสายนี่ล่ะสายเอ็นผู้ผู้ซื้อเลขนั่น
คนไปหา โอ้ใจนี่ล่ะ
ค่ะ
ยาย
สายเข้าไป เขาไปสืบเบิ่งว่าเป็นตายากบ่คันบ่
อันอยู่บ้าน
สิเขา
ให้นะว่า
ว่าหมู่อันนี้สิแกล้ง้ตำรวจสิเฮ็ดเป็นตายากอยู่บ่นะ
โอ
อืมบ้าน
เขาไปสืบ
ว่า
บัดนี้มาสืบ
เบิ่ง
ว่าอยู่โพนนิสัย
เบิ่งว่าบ่เป็นตายากก็เลยหนีนะ
ว่าอยู่โพนนิสัย
ค่ะ
อันนี้โอ้ยคันเจ้ามือโพนนิสัย
เงินตั้ง ห้าแสนห้าเนาะ
ก็ไปถามดิบ้านนี้โอ้ยลูกเอ้ยคันลูกมาถามแม่ก็สิเว้าความซื่ออันมันก็เป็นจังซั่นจังซั่นล่ะล่ะแต่ว่าได้อยู่บ่ได้เบิดคันเว้าเรื่องอันอันหวยเบอร์นี่คันบอกถูกหลายก็อยู่ยากดิว่า
เนาะ ไปทางนี้มันไกลไปทาง
ว่าน่ะ
ไปว่า
ค่ะแม่
ไปว่าให้ยาย
ถูก
โอ้ยถือกับบ่ให้หมดเนาะแม่เนาะ
ปูมีการขู่เราเนาะ
เออบัดนี้โอ้ยล่ะเอ้ยอันนี้ก็จำเป็นเด้อให้บ่ให้หมู่แม่ก็เอาแต่บุญแต่กรรมเอาแต่วาสนา
ค่ะ
จ้ะ
บ่ได้จองกรรมจองเวรกับไผ
เออบ่ได้จองกรรมจองเวรกับไผเพราะว่า
นั่งไปนั่งมาก็เย็นดีจ้ะ
ทรัพย์ก้อนนี้แม่นปู่กับย่าหามาให้ครอบครัวแม่
เอาความสิเหงานอน
ค่ะ
อีหลีบ้านเลขที่แปดนี่แม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
อืมค่ะคุณแม่
มื้อนั้น อืออันถ้าให้บ่ให้หมู่แม่ก็บ่จ่มบ่ป้อยบ่แซงดอกลูกเอ้ยแม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
นั่นล่ะเขาสินั่นล่ะเขาไปทางเขาแล้ว
อือ
ค่ะ
เอาแต่ผู้สิเฮ็ดสิทำ
อืม
แต่ว่าไปภายภาคหน้าก็ผู้ใดเฮ็ดดีก็ได้ดีก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่
จ้ะ
แม่น
เขาบ่ติดต่อมาอีกเลยบ่แม่นี่
บ่บ่ติดต่อเลยแต่พุ่นเลยน้องน้องติดต่อมาก็บ่รับ
อืม
เขาบ่รับสายเลยแมัน
อืม
เขา
บ่
แสดงว่า
บ่รับเลยมิดอีหลี
อันผู้ผู้มาถามนี่ก็มี
เออ
มิด
อืม
ก็เลยได้ความเบิ่งว่าเลาะเลขสิออกเลาสิโทรมาหายายอีกบ่
อืม
แล้วว่าบ่
อืม
ว่ามันดนแล้วเนาะแม่สิได้อยู่บ่
แล้วเขา
ลูกว่า
มันข้ามงวดแล้วเนาะ
อันอยู่กับหมู่อยู่กับปู่กับย่าเพราะเป็นทรัพย์ของเพิ่น
คือว่าเอาของปู่ของ
อืม
อืม
ย่าเป็น
โอ้
อืม
หลักโลดแล้ว
แสดงว่าคุณยายมาขอปู่ย่าไปซอยบ่ครับ
แม่น
บ่ได้ขอดีแล้วบ่ขอแล้วแต่ปู่ย่าสินำมาให้จังซี่นะ
อ๋อครับ
บัดนี้
ครับ
ความหมายของเรา
คืออยู่เดี๋ยวนี้นี่แล้วแต่ปู่กับย่าสิไปนำเอาทรัพย์ก้อนนี้ของปู่
จ้า
ครับ
ของย่า
แม่น
อันหมู่แม่นี่มอบให้ปู่กับย่าเพราะว่าเพิ่นมามอบให้หมู่ยายแล้ว
อืม
ครับ
เอาแล้วก็
บัดนี้
เขาว่า
ขนลุกเนาะแม่
เออผู้นั้น
ขนลุก
เพิ่นคือเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็สิอยากได้แม่นบ่ล่ะ
มองหามาให้ เห็นมันหลาย
อยากได้แล้วเพิ่นก็
มันหลาย
คือว่า
เอาไปเออ
เนาะมันหลายเนาะ
มันบ่มีตนมีตัวเนาะฝากคนซื้อแม่นบ่
เออเออ เออ
เพิ่นนั่นเป็นผู้รับฝากซื้อๆเพิ่นเห็นเงินแล้วเพิ่
คนก็บ่รู้จักกัน
เออ
นก็อาจจะแบบเนาะพูด
นั่นล่ะ
เออเปลี่ยนไปเนาะ
ถึงคนเฮาเงินเนาะมันอาจจะบ่เข้าไผออกไผ
เออบ่ประทับ
แม่น
เฮาก็บ่รู้อันนี้เนาะแม่เนาะ
ตาไว้เนาะลูก แม่น
แต่ว่าคุณแม่กับอ่าคุณลูกเนี่ยก็ถือความสัตย์ความซื่อความดีที่ว่าอันปู่กับย่านี่เพิ่นมอบให้แล้ว
จ้า จ้าความดีเฮามีเออ เพิ่นมอบให้เฮาแล้ว
คันเพิ่นให้ซ้ำใดก็เอา
ถือว่าปู่กับย่าต้องมานำ
อืม
ซ้ำนั้นแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าคันเพิ่นบ่ให้คืนมากอะ
เรียกว่าซั่น ก็จำเป็น
แล้วแต่ปู่
แล้วแต่
ปู่ย่า
แล้วแต่
เพิ่น
สินำ
ปู่แต่
แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นสิเมตตา
ย่าติดตาม
ปู่ย่า
บ่
หูแก้วตาทิพย์เพิ่นสินำไปเบิ่งดอกว่า
จ้า
คนคนนั้นแม่นถึงเว้าอยู่นี่เพิ่นก็ฮู้แล้ว ปู่กับย่า
ค่ะ ค่ะ
จ้าแม่นอยู่
แม่นอยู่ค่ะคุณแม่
เออเฮาบ่เห็น
มันจมปากจมคอเพิ่น
เชื่ออยู่
ที่เฮาเว้าอยู่นี่ปู่ก็ฟังอยู่แล้ว
ก็สินี่ล่ะติปู่กับย่าเนาะ
อืมฟัง
จ้า
อืม
คนเฮามันอันพูด
การในใจ
ปู่กับ
ถึง
นี่ก็บ่มีความเดือดร้อนอิหยังซื่อๆดู
ย่า
ค่ะ
ยายบ่ได้คิดอิหยังเอา
ค่ะ
คนเฮานี่ก็ฟังแต่ว่าคนเพราะว่าบ่เป็นมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามนุษย์คือเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือว่าคนนี่ข้อคุ้ย คนไปคนมา
คนไปคนมา
เมื่อว่าเห็นของเพิ่นก็อยากได้ของเพิ่นมาเป็นของเจ้าของ
เอา
อืม
เออผู้ลังคน
เอาความแน่นอนบ่ได้
อืม
เออ
เลยเนาะแม่เนาะ
อันผู้ลังคนที่เป็นคนซื่อสัตย์เออของเพิ่นตัวนี่เฮาก็บ่กล้าสิเอามาใส่หัวใจเฮา
คนแน่นอนบ่ได้
เห็นของเขาผัดจากได้เป็นของเฮา
แม่ก็คือเป็นจั่งซั้น แม่น
ทั้งๆที่บ่แม่นของเฮา
เออ
เพิ่นฝากไว้ซื่อๆ
จ้า
ผัดเอาของเขาไป
ยายนี่ก็บ่จมบ่ว่าอิหยัง
นี่มันแม่นอันนั้นบ่
ค่ะ
ซื่อๆอยู่
มันแม่นเป็นของเขานั่งเครื่องหนึ่งบ่เขาจะมากิน
แต่เฮาคือบ่เคยมีเกี่ยวข้องกันแต่ปาฏิหาริย์อยู่เดะล่ะลูกหมู่บ้านนี่เฒ่าว่าซั่นว่า
บ่แม่นเพิ่นสิให้แม่งวดนี้บ่ใหม่ก็หลายกว่าเก่า
ผู้ใดบอกว่าโอ้จะเป็นนางผู้ใส
สิแม่นอยู่
เนาะค่ะ
มื้อวานนี้ตาว่าซั่นว่า
ผู้ใสงาม
ค่ะ
เอาไปนะไปเอาเงินผู้เฒ่ามาใส่แหน่พะนะ
ผู้ใสก็งามงามจะมันนาง
ค่ะ
กะ
ผู้ใส
มื้อหนึ่งโอ้ยบ่มีเงินใช้แล้วเด้อสิมาแต่ไสก็มาเด้อพะนะอันนี้เว้าความจริงเด้อนี่เด้อ
ค่ะ ค่ะแม่
ค่ะ
พอดีมื้อวานโอ้ยเฒ่าเงินผู้เฒ่าออกไปเอาแนวซั่นว่า
ค่ะ
พ่อใหญ่ไปแล้วอุ้ยเฒ่าว่าซั่นเอ้าเงินเข้าบัญชีเจ้ากาย สี่พัน อยู่ว่าซั่นมาแต่ไสบุพะนะสาธุมาแต่ไสก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นโปรดปรานตัวเฒ่าว่าซั่นยาย
<laughs>
เที่ยหนึ่ง
อาเฮ็ดอยู่บ่เนาะ
บ่เงินก็เบิดนี่จากมือเฒ่า
ไปโอ้เพิ่นเกี่ยว
ถ้าบ่มีมีเงินใช้เถอะไปหาเบิ่งเงินแหน่พะนะ
เอ้าโอ้เพิ่นสิไปสงกรานต์
ไปได้สองหมื่นมาลูก
เนี่ยแบบมาใส่แม่
ก็บ่ฮู้คือกันอันนี้เว้าความซื่อความจริงเด้อนี่เด้อ
เอาไปเปลี่ยน
ปาฏิหาริย์
เงินเขามาโดยบ่รู้ตัวบ่ครับ
จ้ะ
สิมาขายมา
ครับ
เข้า
ขาย
ก็ใส่
บัญชีบ่แม่
อยู่
เข้าบัญชีเมื่อวานก็เข้าบัญชีแม่
บ่แม่นลูกเอาให้บ่ลูกอยู่เมืองนอกโอนให้
บ่
ขายอยู่พี่แม่บ้าน
บัญชีธกสแม่บ่มีผู้จักนำ
โนนสะอาด โนนสะอาดในบ้านไอ้ป้าบ้านลุงเพื่อนลุงชาย
บัญชีกรุงเทพ
เนี่ยแสดงว่าแม่ว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์สำหรับเจ้าของมันบ่เกิด
ลุงชายลุงเพื่อน
แม่น
ขึ้นแต่ละอย่างนี่
เพราะว่าปาฏิหาริย์เมื่อว่าบ่มีแม่สิสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดปรานลูกเต้าเด้อให้พิจารณาเมตตา
ขายน้องหานนี่
แสดงว่าคุณแม่เนี่ยมีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำดี เชื่อปู่ย่า
แม่น
แม่นบ่ค่ะ
แม่นผู้ผู้นั้นแฮ่งคักนั่นแม่มื้อนี้บ่มีเงินส่งงวดรถเด้อสิส่งมื้ออื่น
ค่ะ
ลาย่อมือใส่หัวบ่ทันพอสามสิบนาทีแม่เงินเข้าบัญชีหมื่นแปด
พูด
นั่น
เตียง
คือเว้าเป็น
ปาฏิหาริย์ลูกตลอด
เป็นเรื่องเหลือเชื่อเนาะยายเนาะ
คือเว้าเป็นตะคนลุกแท้เพิ่นซอย
เออ เทิงเทิงแม่จนอยู่แต่ว่า
ก็ซอยเราเว้าจังซี่แต่ว่าเราก็บ่ได้ขอร้องแล้วแต่ปู่ย่าสิ
เออ อืม
แล้ว
ประทาน
อืม
แต่ปู่ย่าสิให้
เออ
อันบัดนี้
เราก็บ่ได้เขียวปู่เขียวย่านะ
แม่แม่นี่ก็คือว่าเป็นเป็นคนแบบสำบายใจบ่บ่อิจฉาผู้ใดแม่ลูกอยู่แบบว่า
เราคนซื่อ
ค่ะแม่
เอออยู่แบบว่าสำบายสำบายบ่ไปอิจฉาไผขอเพิ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดบ่เซาเที่ย
ค่ะ
ยังเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ่คุณแม่
อัน
ยังไปเฮ็ด
ว่าก็เซาได้อั่นสองเดือน
เฮ็ดหยังล่ะคุณแม่เฮ็ดหยัง
อืม เฮ็ด
สองเดือน
เฮ็ดสวนมันก็เฮ็ดเฮ็ดนาปังก็เฮ็ด
หน้าปัง
คุณแม่อายุเท่าไหร่ค่ะ
อัน
เฮ็ดกับไผบัดนี้
หกหกสิบเก้าเจ็ดสิบนี่เดือนสิงหาจังสิเต็ม
หกสิบเก้าเนี่ยก็ตรงกับเลขของแม่ตัวสันเมื่อกี้นี่
สิบเก้า
เนาะ
อายุเนาะ
ติ
หกห้ายังก็เก้าห้าเก้าหกเพราะว่าแม่ว่า
แม่น เก้าห้าเก้าหกนะ
เก้าสี่แม่ก็บ่ตีได้บางหันแม่บ่อยากตีได้มันตีเก้าเก้าห้าเก้าห้า
เก้าห้าเต็ม
บ่
ก็เก้าหก
เก้าห้า
ซ้ำนี่ไปไล่ดึกกระโพกใส่นก
อืม
มื้อนี้กันบ่มาพี่ก็ไปไล่ดึกกระโพกใส่
โทรมาหา
อ๋อค่ะ
แม่กายแม่กายได้ไรนกบ่ว่าซั่น
เอาคือมีน้ำ
ไรมันมันมากินข้าวบ่
นก
ไม่กินข้าว
มากินข้าวหน้าปัง
โอ
นกกับนกโพด้นกเดีย
ค่ะ
เฮ้ยหมู่ละพันสองพันพู้นแหล้ว
โอ
อืม
คือหอด
นั่งหมู่ว่ามันเป็นหมื่น
้
แม่น
ค่ะ
ออกจากเขาเฮาจน
โอ้
ตกใจ
อืม
แสดงว่า
เนาะ
อืม
บ้านเฮาอยู่ใกล้กันเนาะ
ให้เห็นหน้าปังบ่
เฮ็ดหน้าปัง
ป้าดแม่คือมันแท้แสดงว่าแม่แข็งแรงแหม
เป็นผู้ว่าน
ตะกี้คือไกลคือกันบ่
หลานชายเป็นผู้อันปั้นให้ ยายนี่เป็นผู้ว่านพ่อตามีหน้าที่เอาน้ำใส่
แสดงว่ามาขายของ
ดูแล
ดูแลคนละอย่าง
ดูแลภรรยา
โอ้
ยายก็เลยได้พักผ่อนสองเดือน
โอ้ค่ะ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 
ยังว่าท่านได้อันนี้ฮอดกัน
ไอ้ก็ยามสิไปเฮ็ดเวียกอะ มื้อนี้สิไปเฮ็ดเวียกเด้อปู่เอ้ยอย่าให้เมื่อยอืมให้ซอยกำลังเด้อ
บอกเพิ่นว่า
พุทโธธัมโมสังโฆเออคันแดดก็อย่าให้แดดเด้อ
ค่ะ
อันจังไรปากคือหยัง
ขอเพิ่นไว้
ขอ
ฮ้อนก็บ่ให้ฮ้อน
เออฮ้อนก็บ่ให้ฮ้อน
ค่ะ ฝนก็จะฟ้าวตกเด้อกำลังหว่านข้าวสิบ่แม่
เออ มือมือหนึ่งไปหน้าแดดแดดร้อนๆโอ้ยปู่เอ้ยสมฮ้อนหลายแท้ป่วยลงมาให้จักบาทให้ไปนั่งอยู่เถียงนาปีกายนี่กับลูกกับหลานก็ไปกินข้าวโฮม แล้วนึงฟ้ามืดมาฝนเว่เว่เว่
โอ้ยเราอย่าถอนหน้าปัง
โอ้
ปาฏิหาริย์คักแท้เดะติ
ลูกหลานก็โอ้ยแม่ใหญ่นี่ก็เว้าก็ได้ว่า ก็จนบ่กล้าปล่อยผู้ใดลูกเว้าซื่อๆจังซี่แม่เฒ่าปานนี้บ่เคยปล่อยลูกปล่อยเต้าปล่อยลูกปล่อยหลานตอนเฒ่าๆยังเอิ้นอีหล่าอยู่คือเก่า
บ่แม่
เออ
บางเทื่อหนูก็อดบ่ได้หนูก็มีเว้าอยู่จักหน่อย
โอ้ยอย่าปล่อยเด้อลูกเด้อ
ยายเป็นคนมีบุญเนาะยายเนาะ
ถือว่าเป็นคนใจดีใจกว้างใจบุญ
ครับ
ค่ะ
มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนบ่เรียกสันว่านาลูก
ครับ ครับ
แม่นี่เป็นแต่ใดมา
คุณแม่จิตใจดีเนาะ
อืม
อืม
แม่เราจิตใจดีลูกเต้าเราก็ได้ติ
อืม
อายุเท่าไหร่ก็แม่บางหันเว้าไม่ก็ดู
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าค่ะท่านผู้ชม
หกสิบเก้าปีคุณแม่ผมบอกหกสิบเก้าปีนะ
เดือนอันเดือนสิงหานี่สิเต็มเจ็ดสิบ
บ่แม่นได้ที่ถามดูป้าหนูก็ฟังอันแม่นฝันบางหันนะว่าหนูว่า
โอ้
<laughs> จอว่าสิเออเคิมเคิม
เคิมไปดิติ
คุณแม่บอกความฝันให้ผมฟังไหมผมมาทีหลัง
ก็ว่าสิถามอันนี้
เอาสิเราใส่หนังเรื่องเก่าบ่ลูก
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะแอด
หมู่เพิ่นอยาก
แบ่งปัน
มิน
มานำหลายหลาย
บุญธรรมนั่นแน่ครับ
มื้อเช้าเพิ่นก็มาหาอยู่เรือนโอ้ยกันไปก็สิไปออกทริปอีกแล้ว
ครับ
ค่ะ คุณแม่ซื้อหยังก็ค่ะ
แม่ต้องจัน
อ๋อ คุณแม่ทองจันทร์นะคะ หนูสรุปตัวเลขคุณแม่หนูหูแล้ว
อืม
หกสิบเก้าอ่ะที่แม่ฝันเมื่อกี้นี่นะ
จ้ะ เออเออ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นหกเก้าหนูคิดว่าแม่มักตัวนี้พร้อมนะนี่
ก็มักอยู่
แม่นบ่แม่
เออถ้าอ้วนหัวขึ้นก็สิเป็นอันเลขคู่เนาะ
ค่ะ
อันพิจารณาเอา
อันเลขคู่ เลขคู่นี่มันมีหกหกกับเก้าเก้าเนาะแม่เนาะ
แม่น
แสดงว่าสรุปแล้วตัวเลขของแม่นี่ จะเป็นหกหก
แม่เกิดวันเสาร์
หกหกเก้าเก้าแล้วก็เก้าห้าเอ้ยไม่ใช่เก้าหกหกเก้า
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
บ่ค่อยได้สิล่ะ
แต่ว่าคันลดแต้มลงมาหนึ่งก็สิเป็นเก้าห้า
จ้ะ
หาเก้าบ่แม่
จ้ะอยู่หั่นล่ะอยู่สองอัน
อ๋อ เอาค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลือกเด้อค่ะ
อัน แม่นี่